พี่อันคะ ทำไมพี่อันพูดอย่างนั้นกับแม่เอมล่ะ ดูสิ หน้าบอกบุญไม่รับไปนู่นแล้ว เห็นแล้วก็น่าสงสาร พัชราหันกลับมามองคนที่เป็นตัวต้นเหตุให้ผู้ที่เธอนับถือ และกำลังเดินกระฟัดกระเฟียดแสดงความไม่พอใจออกไปอย่างเปิดเผย ความสนิทสนมในช่วงเวลาที่ก่อเกิดทำให้พัชรากล้า กล้าที่จะพูดแสดงความคิดเห็นกับพฤติกรรมของอีกคนออกไป พัชรารู้ดีว่าผู้ที่เธอให้ความนับถือเหมือนแม่อีกคน จะรู้สึกเสียใจมากแค่ไหนเมื่อลูกสาวอันเป็นที่รักเลือกเดินบนเส้นทางของตัวเองถึงแม้นเธอกับแม่จะเฝ้าคอยปลอบ พัชรากลับคิดว่าทุกๆความเศร้าในใจจำเป็นอย่างมากที่จะต้องจบลงด้วยตัวของเราเองและถ้าเกิดวันหนึ่งเมื่อเราเรียกร้องหาการปลอบใจจากใครสักคนและคงเศร้าใจมากหากไม่มีใครคนนั้นยืนอยู่ในจุดจุดที่เคยยืน เฮ้ยน้องพาร์ทพี่อันก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้แม่เข้าใจ เวลาที่พูดเรื่องนี้กันครั้งไหนคุณแม่ก็มีอันต้องเป็นอย่างนี้แทบทุกครั้งละค่ะพี่ก็เข้าใจนะคะว่าคุณแม่รักพี่มาก และอยากให้พี่ได้แต่สิ่งที่ดีๆตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ยิ่งตอนที่พี่เป็นเด็กนะขนาดไม่มีเงินเลย แต่ถ้าพี่เอ่ยปากอยากได้อะไร ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือของเล่นที่เพื่อนๆเขามีกันไม่มีเลยสักครั้งที่คุณแม่จะปฏิเสธพี่อยากไปไหนไปเที่ยวที่ไหนแม่ไม่เคยปริปากเลยสักครั้ง ว่าไม่มีเงิน อยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไป จนทำให้บางทีแม่ไม่สามารถหมุนเงินได้ทันกับความต้องการของพี่ กว่าพี่จะรู้เรื่องนี้หนี้ก้อนใหญ่ก็เข้ามาเป็นปัญหาของเราทั้งสองแม่ลูกแล้วดีหน่อยระหว่างนั้น ที่มีลุงเคนเข้ามาในชีวิตของแม่ ทำให้ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดี จนพี่กับแม่ต้องไปใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศส ถึงแม้พี่อันอยากจะใช้ชีวิตต่อ ที่โน่นเลย แต่พี่ก็สงสารแม่ว่าต้องกลับมาคนเดียว พี่ก็เลยตัดสินใจ ทิ้งอนาคตทุกอย่างเพื่อมาอยู่เป็นเพื่อนท่าน แต่ก็มีเวลาที่ตกลงกันไว้ นี่ก็ครบกำหนดแล้ว แม่ขอยืดเวลาออกไปอีกปี โดยมีเหตุผลว่าช่วงนี้สุขภาพของท่านไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่ คุณหมอประจำตัวของแม่ก็ยืนยันกับพี่อย่างนั้น เป็นเหตุให้พี่จำเป็นต้องอยู่ที่เมืองไทยต่อ เหตุนี้ทำให้แมรี่ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ แต่แมรี่ก็ต้องยอมรับ ในการตัดสินใจของพี่ พูดแล้วมันก็เป็นปัญหาที่กลืนไม่เข้าคลายไม่ออก พี่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ถึงจะทำให้คุณแม่ยอมรับในตัวของแมรี่ เธอได้บ้าง ดวงตาคู่งามหม่นแสงลงนิดๆ รู้สึกหมดหวังในสิ่งที่คาดหวังไว้ และคงไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อย่างที่คิด อันธิการู้ดี ความเหงากับความหวาดระแวง เป็นความเศร้าที่ดูสูสีกัน เพราะเธอก็รู้ทั้งรู้ว่า ชีวิตของแม่จะสัมผัสกับความเหงามากแค่ไหนถ้าปราศจากเธอแล้ว แต่ความระแวงที่ก่อเกิดขึ้นกับหญิงคนรักทำให้เธอต้องรีบตัดสินใจทำอะไรสักอย่างแล้วจริงๆ ภาพที่เห็นกับเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดออกมาจากปากเพื่อนรักทำให้เธอต้องกลับมาย้อนคิดในความสัมพันธ์ที่ก่อเกิดอีกครั้ง ว่าเธอจะมีความสุขอยู่อีกจริงหรอ ถ้าปราศจากซึ่งคนรักแล้ว และคำถามนั้นมันมักจะวนๆอยู่ในสมองให้ได้คิดในช่วงเวลาหลังๆมานี้ อืม พี่อัน ไม่เอาสิคะ อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ แม่เอมก็คงพูดไปงั้นๆแหละค่ะ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว ท่านก็คงจะตามใจพี่อันอยู่ดีแหละ ไม่เอาค่ะ อย่าทำหน้าอย่างนั้น วันนี้เรามาดินเนอร์กันนะ เรื่องไหนที่ทำให้เราหม่นหมองใจ อย่าเพิ่งไปคิดเลยนะคะ เท่าที่พัดรู้มา ปัญหาของคนเรามันก็มีอยู่สองแบบ คือ หนึ่ง ปัญหาที่แก้ไขได้ กับปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ อะไรอะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เราพอจะแก้ได้เราก็จัดการให้ผลลัพธ์มันออกมาให้ดีที่สุด แต่ถ้ามีสิ่งไหนที่เราพิจารณาแล้วว่ายังไงเราก็ไม่สามารถแก้ไขมันได้ ถึงแม้นจะรู้สึกไม่ดีอยู่บ้าง สุดท้าย เราก็ควรที่จะปล่อย ถ้าเราไปจับยึดก็รังแต่จะทำให้ไม่สบายใจนะคะ ดีไม่ดีอาจจะเจ็บป่วยเอาได้เลยนะคะ ดวงตาคู่งามจับจ้อง คนหน้าเจือนๆยิ้มยิ้ม มือบางเอื้อมไปบีบเบาๆมือของอีกคนที่วางอยู่บนโต๊ะ ส่งถ่ายกำลังใจที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมให้อีกคน อือหือ อันธิกาพยักหน้าขึ้นลงหงึกๆขอบคุณน้องพัดมากนะคะ สำหรับกำลังใจที่มีให้พี่อันธิกาพูดพร้อม จ้องมองไปที่มือข้างที่ถูกสัมผัสและรับรู้ถึงแรงบีบนิดๆผ่านสัมผัสนั้น ซึ่งตอนนี้เธอก็รับมันมาจนเต็มหัวใจ อันธิกาชอบความรู้สึกนี้จริงๆทุกๆเรื่องราวที่เคยผ่าน เธอบันทึกมันไว้โดยผ่านสายตาตลอดนั่นก็เป็นสิ่งที่ช่วยจำได้ดีที่สุด ยังจำได้เสมอว่า รอยยิ้มที่เคยยิ้มให้เธอเสมอ สายตาคู่นี้ที่คอยเฝ้ามองมาที่สายตาของเธอตลอด รอยยิ้มที่ถูกซิงเข้ามาในสมอง ได้โดยไม่ต้องใช้สาย ยู เอส บี ต่อเชื่อมมาเลยแม้แต่น้อย ภาพที่มีค่าที่สุดถูกจัดเก็บไว้ในความทรงจำของเธอ และสิ่งนั้นมันกำลังหวนกลับมาให้เธอได้สัมผัสอีกครั้ง พัชราชักมือกลับก่อนที่จะเอ่ยคำถามที่ค้างค้างในใจออกไป พี่อันคะ พี่อันก็อยู่ที่เมืองไทย ตั้งห้าปีแล้ว แล้วเออเออทำไมไม่ไปเยี่ยมพัดบ้าง ถึงแม้เราจะขาดการติดต่อกันเพราะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ แต่พอพี่มาอาศัยอยู่ที่เมืองไทยแล้วทำไมถึงไม่ไปหาพัดบ้าง พัชราเฉสายตามองไปอีกทางด้วยรู้สึกขัดในอกเมื่อคิดถึงว่าอีกคนไม่คิดถึงเธอเลยแม้แต่น้อย ความสัมพันธ์ที่ครั้งเมื่อยังเป็นเด็กทั้งสอง มักจะตัวติดกันราวกับปลาท่องโกก็ไม่ปาน ไปไหนไปกันมีความสุขแทบทุกครั้งที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน <laughs> ใครว่าพี่ไม่พยายามติดต่อเราล่ะ ตอนพี่กลับมาเมืองไทยใหม่ๆ พี่น่ะ บินไปหาเลยนะ บินไปหาเราที่เชียงใหม่ จำได้ว่าพี่ไปนั่งรอ อยู่ใต้ต้นจามจุรี ต้นใหญ่ข้างๆคณะที่น้องพัดเรียน พี่มีของฝากให้เราตั้งหลายชิ้น พอเห็นน้องพัดเดินออกมาหน้าคณะ กะว่าจะเข้าไปทัก แต่พี่เห็นพัดเดินเกาะแขนใครก็ไม่รู้ คิดว่าคงเป็นเพื่อน สังเกตอยู่ตั้งนาน พอเห็นน้องพัดซบที่ไหล่ของน้องผู้ชายคนนั้นแล้ว พี่เนี่ยชาว่าไปทั้งตัวเลย ทำให้ขาที่คิดว่าจะก้าวออกไป แข็งทื่อ ขึ้นมาดื้อๆ พยายามจะก้าวออกไป ยังไงก็ทำไม่ได้ จนน้องพัดเดินไปกับเพื่อนจนลับตา พี่ถึงกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้อีกครั้ง จากวันนั้นพี่อันไม่กล้าที่จะไปหาน้องพัดอีกเลย ได้แต่ถามข่าวคราวจากแม่จอมใจ รู้สึกดีแทบจะทุกครั้ง ที่รู้ว่าน้องพัดสบายดี มีคนของหัวใจแล้ว พอเรียนจบก็ทำงานต่อที่นู่นเลย พี่รู้สึกดีมากรู้ไหม ที่รู้ว่าน้องพัดกลับมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพ ว่าก็ว่าแหละ ความสัมพันธ์ดีๆ ถึงไม่ต่อก็ติด เห็นไหมล่ะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้ง ยังไม่ถึงเดือนเลย แต่เราก็มีความสุขที่ได้ใช้ช่วงเวลาที่ผ่านมาร่วมกัน อืม พี่อัน พี่อันมีความสุขอยู่ใช่ไหมคะ ที่ได้ใช้ช่วงเวลาสั้นๆกับพันนะคะ ดวงตาคู่งามลุกวาวขึ้นมาแทบทันที รู้สึกสุขในอกยิ่ง ที่คนนั่งข้างๆ มีหัวใจของความสุขเหมือนเหมือนกันกับเธอ พี่อันคะ คนที่พี่อันเห็นนั้นก็แค่อดีตแฟนค่ะ หทัยเป็นเพื่อนที่คณะ แรกๆ เขาก็ตามจีบพัด ตั้งแต่พัดเรียนอยู่ปีหนึ่งแล้ว พอจะขึ้นปีสาม พัด ก็สัมผัสได้ว่าไม่มีใครจริงใจ และใส่ใจพัดได้มากเท่าหทัยอีกแล้ว พัดเลยตกลงที่จะคบหาดูใจกับเขา แรกๆก็ดีนะคะ ที่พัดตัดสินใจเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นแฟนนะคะ โลกทั้งใบแทบจะเป็นสีชมพูเลยนะคะ หทัยเขารักและให้เกียรติพัดมาก คอยดูแลพัดเป็นอย่างดี จบจนเราจบมหาวิทยาลัยพร้อมๆกัน เข้าทำงานก็ที่เดียวกัน หน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้น ทำให้เราสองคนเริ่มห่าง เพื่อนและสังคมรอบข้าง เริ่มมีผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย เวลาที่เคยมีให้กันและกัน ก็ลดน้อยลง ระยะเวลาสามปี ที่ทำงานอยู่นู่น พัดได้เรียนรู้อะไร ต่อมีอะไรอีกหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องงานและผู้คนนะคะ พัดไม่โทษหทัยหรอกนะคะ ที่ความสัมพันธ์ของเราจบลง พัดมีหลายเรื่องหลายอย่าง ที่ผิดเหมือนเหมือนกัน ถึงแม้นพัดจะจับได้ว่าหทัยเขามีคนอื่น แต่หทัยก็ยืนยันว่าจะเลือกพัด แต่พัดรับไม่ได้นะคะพี่อัน เพราะแก้วที่มันร้าวแล้ว มันก็ยากจะประสานให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม พัดเลยเลือก เลือกที่จะเดินออกมา ถึงแม้นการกระทำนั้นจะทำให้พัดเจ็บมากก็ตาม ดวงตาคู่งามหม่นแสงลงนิดๆ เมื่อภาพของใครบางคนเข้ามาอยู่ในห้วงคำหนึ่ง ถึงแม้นระยะเวลาเกือบสี่เดือนที่หัวใจของเธอได้ผ่านการบอบช้ำ แต่เวลาที่ผ่านๆก็ทำให้หัวใจดวงน้อยแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่พัชราอยากจะขอบคุณมากๆก็คือ การที่เธอได้เรียนรู้เรื่องไพ่ยิปซีกับพี่อัน ผู้ที่ซึ่งนั่งทำตาปริบๆฟังเรื่องราวความรักของเธออยู่ขณะนี้ พัชราก็ต้องยอมรับว่า การได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง มันทำให้ความสุขที่เคยจางหายไปนานแล้ว กลับมาก่อตัวขึ้นในหัวใจของเธออีกครั้ง และพัชราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ผิดเสียแต่ว่าคนที่เธอเฝ้าคิดถึงเสมอ มาวันนี้กลับมีคนของหัวใจแล้ว และดูเหมือนอีกไม่นานเจ้าหล่อนก็จะห่างหายไปจากชีวิตของเธอ ไปใช้ชีวิตร่วมกันที่บ้านเกิดของหญิงคนรัก คิดถึงตรงนี้แล้ว หัวใจที่พัชราเริ่มรู้สึกว่าแข็งแกร่งขึ้น เจ็บแปลบขึ้นมาดื้อๆ ส่งผลให้อัตราการหายใจติดขัด ใบหน้านวลซีดเผือดขึ้นมาอย่างอัตโนมัติ น้องพัด น้องพัด น้องพัดเป็นอะไรไปคะ ทำไมหน้าขาวซีดอย่างนั้นล่ะ น้ำเสียงละมุนหวานเอื้อนเอ่ยออกไปอย่างหวังคำตอบ ก่อนที่คนทำหน้าซีดๆจะได้พูดอะไร มือบางยกขึ้นแตะเบาๆที่หน้าผากมนของอีกคนแทบทันที อืม ตัวก็ไม่ร้อนนี่ ไม่สบายอะไรหรือเปล่าคะ บอกพี่อันได้นะ อยากจะกลับพักผ่อนตอนนี้เลยไหม เดี๋ยวพี่เดินไปบอกแม่ก่อน ดวงตาคู่งามสบประสาน อันธิกา หวังย้ำในความคิดของตัวเอง <laughs> ไม่หรอกค่ะ พี่อัน พัดไม่เป็นอะไรเสียหน่อย เพียงแค่พัดคิดถึงว่าถ้าพี่อันไปใช้ชีวิตที่เมืองนอกอีกครั้ง พัดคงจะกลับ มาลิ้มรสกับความรู้สึกเหงาอีกครั้งเป็นแน่ค่ะ พี่อัน พี่อันคะ พี่อันไม่ไปไม่ได้เหรอคะ ดวงตาคู่งาม ฉาบฉาย แววออดอ้อนออกไปอย่างหวังให้อีกคนได้คิด ถึงแม้นเธอจะรู้ดีว่า ความหวังนั้นมันช่างริบหรี่เสียเหลือเกิน อืม น้องพัด น้องพัดมีเหตุผลอะไรเหรอคะ ที่จะให้พี่อันอยู่ที่เมืองไทยต่อ นอกจากเพื่อความต้องการของคุณแม่แล้ว คำถามที่เอื้อนเอ่ยออกมาตรงจุด ดุจเหมือนลูกศรพุ่งตัวไปปัก จนทะลุเป้านิ่ง คือ คือ คือพัดอยากให้พี่อันอยู่ต่อนะคะ ไม่ใช่เพื่อแม่เอม แต่เพื่อพัด พัดรู้ดีว่าพี่อันต้องกลับไปทำหน้าที่ของคู่มั่น แต่พัดก็อยากให้พี่อันอยู่ที่เมืองไทยต่ออยู่ดีค่ะ พัชรารู้ดีว่าความต้องการของเธอ แม้นมันจะขัดกับสิ่งที่ควรจะเป็น แต่การที่เธอได้รับหน้าที่ว่าจะพยายามทำทุกวิถีทางให้ผู้ที่เป็นพี่อยู่ต่อและใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย จากแม่แม่ทั้งสอง แต่ลึกๆแล้ว เธอกลับรู้สึกว่าเหตุผลกลใดที่เธอตอบรับทำหน้าที่นั้น และสิ่งนั้นก็คือเพื่อหัวใจของเธอเอง <laughs> น้องพัด น้องพัดก็รู้ว่าพี่อันอยู่ที่เมืองไทยมาตั้งห้าปีแล้ว การกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองนอกของพี่ ก็ใช่ว่าเราจะไม่สามารถติดต่อกันได้นี่คะ เทคโนโลยีทุกวันนี้ยิ่งก้าวล้ำ เหมือนกับว่าทุกวันเราสามารถย่อโลกทั้งใบ ลงได้แค่มือถือเพียงเครื่องเล็กๆ เพียงเครื่องเดียว ปากบางพูดพร่ำแต่หัวใจดวงน้อยกลับกระตุกวูบ เมื่อคิดได้ว่ามีคนที่ต้องการให้เธออยู่ที่เมืองไทยต่อเพิ่มอีกคนนอกจากผู้เป็นบุพการีของเธอเอง อันธิการู้สึกลึกๆอยู่ในอก เธอยอมรับว่าการกลับเข้ามาในชีวิตเธออีกครั้งของเด็กสาวที่เธอมอบจูบแรกให้ ถึงแม้ตอนนี้จะโตเป็นสาวสะพรั่งเต็มตัว แต่ดวงตาคู่แป๋วที่เคยมองตามแต่เธอไปทุกที่เมื่อครั้งเป็นเด็ก ยังตรึงอยู่ในหัวใจ อันธิกาเสมอ ภาพนั้นกระจ่างชัด ถึงแม้นว่าเวลาจะล่วงผ่านมานานมากแค่ไหน